เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOKARN นะ วันนี้เรามาอยู่กันในช่วงที่ผมพัก จากการเล่นเกมนะฮะ มาหาอะไรอ่าน สักหน่อยหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยถ้าเราอ่านอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมอ่านให้คนดูฟังดีกว่า นะฮะผมก็เลยแบบ หาข้อมูลเกี่ยวกับไอ้นี่มานะฮะขอบคุณเว็บไซต์ travel.2id.net ด้วยนะฮะ ผมเอาเรื่อง7เรื่องเล่าสยองขวัญในโรงเรียนญี่ปุ่นเรื่องผีสุดหลอนในวัยเด็กเอามาอ่านก็คือเขาจัดอันดับไว้7เรื่องนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาอ่านไปด้วยกันเนาะ <coughs> กินน้ำแป๊บหนึ่งนะ นะฮะ เรื่องที่1ฮานาโกะซังในห้องน้ำ ผีในโรงเรียนที่ไหนก็ไม่น่ากลัวเท่าผีในห้องน้ำจริงๆเพราะทั้งมืดทั้งแคบขนาดนี้ถ้ามีอะไรโผล่มา ถ้ามีอะไรน่ากลัวโผล่มา คงต้องช็อกแน่ๆขออภัยที่อ่านผิดอ่านติดขัดอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคและเรื่องเล่าที่เลื่องลือมากที่สุดต้องเป็น ผีฮานาโกะซังนั่นเอง ตามความเชื่อนั้นเล่ากันว่า หากเคาะประตู ห้องน้ำที่ชั้น3เคาะ3ครั้งแล้วถามว่า ฮานาโกะซังอยู่ไหม หากมีเสียงตอบว่าอยู่ที่นี่ ประตูก็จะเปิดออก และมีเด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีแดงลากตัวเราไป สถานที่จะพบเจอได้ต้องเป็น ห้องน้ำเด็กผู้หญิงเวลาหลังเลิกเรียน ส่วนสาเหตุ ที่เธอกลายเป็นผีเฝ้าห้องน้ำนั้น เชื่อว่าเธอเป็นเด็กที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลก ขณะที่มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดเธอได้รีบหนี เข้าไปหลบในห้องน้ำ ผลก็คือถูกเปลวเพลิงจากระเบิด คอกตายทั้งเป็นนั่นเองเอ้ย อันนี้เราก็ หายใจแรงขออภัยนะฮะ อันนี้เราก็เพิ่งรู้สาเหตุนะฮะไอฮานาโกะซังที่มันแบบ เคยเห็นในการ์ตูนในหนังอะ สาเหตุมันคือ ตายจากสงครามโลกนะฮะ ก็ เราก็ไม่รู้หรอกอันนี้มันเขาเขียนมาให้เขาบันทึกมาให้เราอ่านเราก็อ่านเท่านี้นะฮะ แล้วก็เรื่องที่2เนี่ย บันได13ขั้น ผมเคยเห็นใน เรื่องโคนันมันมีอยู่ตอนหนึ่ง เรื่องบันได13ขั้นอ่ะ จำไม่ได้ว่าตอนที่เท่าไหร่ของเรื่องนักสืบจิ๋วโคนันนะมันพูดถึงเรื่องบันได13ขั้น แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเด็กนักเรียน เกิดอุบัติเหตุตรงบันไดแต่ว่า ในโคนันน่ะมันจะเป็นแบบว่าตกบันไดก็จริงแต่มันไม่ได้ตกบันไดเพราะ ตกลงไปหัวกระแทกหรืออะไรนะในการ์ตูนโคนัน มันตกบันได ขนาดที่ถือรูปปั้น อะไรนะ ไอ้รูปปั้นโมเดลอะไรสักอย่างของมันนะในหนังในการ์ตูนโคนันนะแต่เรามาดูของจริงกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ่านของจริงกันเลยนะฮะโดยปกติแล้วโรงเรียนที่ญี่ปุ่น จะมีบันไดต่อชั้นสูงไม่เกิน12ขั้น ปัจจุบันไม่แน่ใจว่า ยังอยู่เท่านี้ไหม นะฮะยังเท่านี้อยู่ไหมโอเค บางทีชอบอ่านสลับคำไปทั่วละกูก็ได้ แต่ ขั้นที่13นั้น จะปรากฏออกมาอย่างลึกลับในยามค่ำคืน และ ถ้าใครบังเอิญซวยเดินไปเหยียบขั้นบันได เหยียบบันไดขั้นที่13นี้เข้า ก็จะถูกวิญญาณร้าย ทำให้ตายทันที ทำให้ตายทันทีเลยเหรอ เลยทำให้นักเรียนญี่ปุ่น ในยุคนั้น กลัวว่าจะไปเหยียบบันไดขั้นนี้กันมาก จนบางครั้ง ก็ ขึ้นลงบันได จะต้อง นับขั้นทุกที ส่วนสาเหตุของบันไดขั้นที่13นี้นั้น เล่ากันว่า มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุ พลัดตกจากบันได เด็กคนนั้น เลยกลายเป็นวิญญาณ ร้ายที่สิงสถิตอยู่ในบันไดขั้นที่13คือสมัยก่อนมันมีบันได13ขั้นใช่ไหม แต่พอเกิดเรื่องขึ้นมาสถานที่แต่ละที่เขาก็เลยทำเป็นบันได12ขั้นประมาณนั้นใช่ไหมปัจจุบันใช่ไหม อันนี้เท่าที่เราพอเข้าใจนะ หรือสมัยก่อน บันไดขั้นที่13เนี่ย มันมีอยู่แต่พอเขาเลิกทำไปแล้วเนี่ยมันก็เลยเหลือแค่12ขั้น แต่ผมก็ยังงงอยู่ดีว่าเอ๊ะทำไมขั้นที่13มันโผล่มายังไงหรือว่า ไอ้วิญญาณที่ว่าเนี่ยมันจะกลายเป็นบันไดซะเองแล้วก็แบบ หลอกให้นักเรียนบางคนที่เผลอเดินตอนค่ำตอนกลางคืนเงี้ย มาเหยียบมัน แล้วมันก็จะ เอาไปเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า นะฮะ อันนี้ก็มันก็แล้วแต่ มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าอะนะ แต่เราไม่รู้มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีการ์ตูนโคนัน เอาไปใช้เป็นพล็อตเรื่องในตอนหนึ่ง จำได้แต่ รู้แค่ว่ามันเป็นตอนหนึ่งเท่านั้นนะ แต่จะไม่ได้ว่าตอนที่เท่าไหร่นะฮะ โอเค เดี๋ยวมาอ่านเรื่องที่3กันนะฮะ เรื่องที่3เขาบอกว่าหุ่นกายวิภาคห้องวิทยาศาสตร์ นะฮะ หุ่นโชว์นะฮะ ที่เราเอาไว้ใช้เรียน เรื่องอวัยวะภายในของมนุษย์เนี่ย โรงเรียนไทยเนี่ยจะ คือน่าจะใช้เป็นภาพ แทนใช่ไหม ก็คือสมัยที่ผมเรียนน่ะ มันไม่ค่อยมีอันนี้เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปภาพนะ หรือไม่ก็ดูในหนังสือเอานะฮะ ลำพังแต่ตอนกลางวันก็น่ากลัวแล้ว พอตกกลางคืน ยังมักจะมีคนเห็นว่ามันขยับตัวได้อีกต่างหาก และถ้ามันเจอใครเข้าแล้วก็จะวิ่งไล่ตามอย่างไม่ลดละ เพื่อที่จะชิงเอาชีวิตของมนุษย์คนนั้นมา เพราะมันเองก็อยากเป็นคนจริงๆเหมือนกัน มักมีคน เล่าเพิ่มเติมว่าบริเวณหัวใจของหุ่นจำลองนั้นจะพบว่าหัวใจมันเต้นอยู่ด้วย ไอ้เรื่องนี้มันก็หลอนนะ ขนลุกนะ คือทำไม สาเหตุที่มัน มีชีวิตเนี่ย อาจจะเป็นเพราะมีวิญญาณ ที่ตายในบริเวณนั้นใกล้เคียงกับห้องวิทยาศาสตร์ อันนี้คือเรื่องที่ผมเดานะ ผมเดาขึ้นมานะ อันนี้ผมไม่ได้คิดว่าจะมีจริงนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย สาเหตุที่แบบหุ่นที่เขาทำขึ้นมา มันไม่น่าจะมีชีวิตอยู่หรอก อาจจะเป็นเพราะว่ามีวิญญาณที่ตายในบริเวณใกล้เคียงกับที่ หุ่นจำลองอยู่ มันก็เลยไปสิงหุ่นจำลอง อะไรประมาณนั้นนะ ผมดูแววตาแล้วขนลุกเลยนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ แบบ ปกติแล้วหุ่นจำลองเนี่ย มันก็จะเป็นแค่พลาสติก เป็นซิลิโคน เป็นยาง ใช่ไหม มันไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ได้ ก็คือสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนั้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีวิญญาณ ที่อยู่บริเวณรอบๆนั้นน่ะ มันไปสิงในหุ่นจำลองหรือเปล่านะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ หรือไม่ก็ เขาแต่งขึ้นมาแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่คิดกันไปเองหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แล้วก็สรุปความเห็นต่างไปด้วยกันละกันนะ โอเค เรื่องที่4นะฮะ เสียงเปียโนจากห้องดนตรีนะฮะ เสียงเปียโน อันแสนไพเราะที่แว่วออกมาจากห้อง ถ้าได้บรรเลงจากฝีมือของนักดนตรีคงทำให้เพลินดี แต่พอเปิดเข้าไปจริงๆกลับไม่มีคนอยู่ซะอย่างนั้น เล่นเอาหลอนสุดๆไปเลย เล่ากันว่า นั้นเป็นวิญญาณของครูสอนดนตรีที่ตายไปแล้วนะฮะ แต่ยังคงวนเวียนสิงสถิตอยู่กับห้องดนตรีนั่นเอง นะฮะ เรื่องนี้ผมก็เคยได้ยินมาก่อนแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นพล็อตเดียวกับของประเทศญี่ปุ่น นะฮะ ในประเทศไทยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสียงดนตรีไทยเสียงระนาดเสียง ไอ้ที่เขาดีดอะไรนะ มันไม่รู้มันเป็นดนตรีไทยหรือเป็นดนตรีจากประเทศจีนนะไอ้ที่เขาอะไรนะ ดีดขิมอะไรนะ นะฮะ สมัยก่อนผมเคยได้ยินเสียงเพลงพวกนี้ไง แต่พอขึ้นไปบนชั้นอาจจะหูแว่วอาจจะหูแว่วหรือเปล่านะฮะแบบ ตอนขึ้นไปช่วงนั้นน่ะ มันมีคนขึ้นไปเล่นจริงๆนะฮะทั้งระนาดทั้งดนตรีไทยต่างๆที่แบบเคยมีคนขึ้นไปเล่นจริงๆก็มี แต่บางทีหูแว่วแบบเหมือนได้ยินเสียงดนตรีดังขึ้นมาจากข้างบนแต่พอแบบอยากรู้อยากเห็นสมัยเด็กเนาะพอขึ้นไปเอ้าไม่เห็นมีใครเลยหรือว่าเขาเล่นแล้วเขาก็ออกไปแล้ววะอะไรอย่างงี้ อันนั้นก็เป็นข้อสงสัยในสมัยเด็กนะ แต่โรงเรียนที่ผมเคยเรียนเนี่ยมันไม่มีเปียโนไงมันเป็นเครื่องดนตรีแบบเครื่องดนตรีไทยซะส่วนใหญ่นะฮะ โอเคอันนั้นน่ากลัวกว่าเปียโนบอกให้ นะฮะเรามาดูเรื่องที่5กันนะมาดูนะฮะ จะมาดูแล้ว อ่านรูปปั้นแล้วพูดสลับผสมกันกลายเป็นมารูเฉยเลย โอเคอันดับที่5รูป เรื่องที่5นะฮะรูปปั้นหินนิโนมิยะคินจิโร่ใช่ปะชื่อคินจิโร่ปะ ก็จะเป็นรูปปั้นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเป็นรูปปั้นเด็กแบกฟืนอ่านหนังสือเรียนนะฮะ เรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ 7เรื่องเล่าลึกลับในโรงเรียน ในโรงเรียนญี่ปุ่นนั้นบางเรื่องอาจมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่สำหรับเรื่องรูปปั้นหินนิโนมิยะนั้น เชื่อว่ามีเกือบ ครบทุกโรงเรียนแน่นอนนะฮะนิโนมิยะคินจิโร่นั้นได้รับการยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์ของการศึกษาญี่ปุ่นนะฮะ เพราะสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่นั้นภาพที่ทุกๆคนจะเห็นจนชินตาก็คือเด็กชายที่กำลังตั้งใจทำงานแบกฟืนไว้บนหลัง พร้อมกับอ่านหนังสือเรียนไปด้วย นั่นคือแบบอย่างของผู้ที่ประสบความสำเร็จจนได้รับการยกย่อง แต่พอตกกลางคืนใครจะไปคิดว่ารูปปั้นหินนี้จะมี ชีวิตขึ้นมาและวิ่งเล่นไปรอบๆโรงเรียน เพราะสมัยที่ มีชีวิตอยู่เขาไม่มีโอกาสได้เล่นเหมือนกับเด็กคนอื่นๆมากนัก กระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น ก็จะกลับมาอยู่ที่แท่นดังเดิม นับว่าเป็นหนึ่งในเรื่องลึกลับที่สบายๆไม่สยองขวัญมากนัก แต่ผมอ่านผมรู้สึกขนลุกนะ แบบรูปปั้นที่เราสร้างไว้เนี่ย คือแบบอยู่ๆมันวิ่งเล่นน่ะ แล้วบังเอิญมีคนไปเห็นมันก็น่าขนลุกอยู่นะ ถึงแม้เขาบอกว่ามันจะไม่น่ากลัว แต่ว่ามันก็รู้สึกว่าขนลุกอยู่นะฮะ อย่างของเราก็จะมีตำนานเกี่ยวกับอะไรอะ พระนอนกินเณรอะไรเงี้ย แบบเป็นพระพุทธรูป ตอนแรกก็ตั้งรูปแบบ อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าคนหรือบางทีใหญ่เท่าคนจริง แต่พอมีเณรมาบวชเรียนอยู่สักพักหนึ่งก็รูปปั้นก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยแล้วเณรก็จะหายไปนะฮะ ปกติแล้วถ้าเณรหายไปเนี่ย ทั้งพ่อแม่ทั้งคนในวัดก็น่าจะรู้ใช่ไหม แต่นี่คือแบบทำไมเขาถึงไม่ค่อยจะรู้เรื่องราวอะไรกันเลยว่าแบบว่า อย่างน้อย เอ้า เด็กหายไปไหนอะไรเงี้ย หนีออกไปหรือเปล่า ก็แทนที่ทางวัดจะติดต่อกลับไปหาผู้ปกครองของเณร หรือผู้ปกครองของเด็กที่มาบวชเณรเนี่ย ติดต่อกลับไปสอบถามว่าเณรได้หนีออกจากบ้านหรือเปล่า แต่นี่คือไม่มีใครสนใจที่จะติดต่อไปถามเลย แล้วสุดท้ายมารู้ทีหลังว่าพระแม่งกินเณร อ้าว ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกันเลยสมัยนั้นนะ แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องแต่งขึ้นมานะ ไอ้เรื่องพระกินเณรนะ เรามาดูของเรื่องญี่ปุ่นกันต่อนะฮะ เรื่องที่6ครับผม กระจกห้องน้ำเวลากลางคืนนะฮะ หลายๆโรงเรียนนะฮะ ในญี่ปุ่นนะฮะ จะมีเรื่องเล่าว่า ถ้ามองกระจกห้องน้ำเวลากลางคืน ใบหน้าของเราจะเปลี่ยนไป หรืออาจจะมีวิญญาณปรากฏบนกระจกยืนข้างกายคุณ บ้างก็ว่าจะเห็นภาพหน้าใบหน้าสุดท้ายของชีวิตคุณก็มี บ้างก็ว่าจะเห็นภาพเนื้อคู่เหรอ เรื่องเล่าอาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่โรงเรียน แต่นี่ก็ทำให้หลายๆคนไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำคนเดียวไปเลย เรื่องนี้มันก็มีเค้าโครงคล้ายๆเรื่องของทางยุโรปนะ ห้องน้ำเนี่ย ถ้าเราพูด Bloody Mary 3 ครั้งเนี่ย หรือ 5 ครั้ง 6 ครั้ง อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าต้องพูดเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเราส่องกระจกเวลาเที่ยงคืนนะฮะ แล้วก็จุดเทียนไปด้วย แล้วก็หวีผมไปด้วย แล้วก็พูด Bloody Mary 3 ครั้งนะ มันก็จะมี สิ่งที่ไม่อยากให้เราเห็นโผล่มาในกระจกนั่นเองนะก็คือจะเป็น ผู้หญิง นะเราก็จะเห็นผีโผล่มานั่นแหละ ประมาณนั้นจะมีวิญญาณผู้หญิงโผล่มาทำให้เราตกกระจายนั่นเอง นะฮะหรือไม่ก็ มันจะเป็นเงาของเราเองอะแล้วแต่เงาของเราจะขยับแปลกไปแล้วก็หน้าตาจะเปลี่ยนไป นะฮะอย่างเช่น เราส่องกระจกอยู่ดีเราก็จะเห็นตาเราโบ มีเลือดไหลออกมาอะไรเงี้ย ในบางครั้งนะฮะอันนั้นก็จะเป็นเรื่องเล่าทางฝั่งยุโรปใช่ไหมแต่อันนี้คือเป็นของญี่ปุ่นมันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละประเทศนะเนาะ โอเคเรื่องสุดท้ายนะฮะเรื่องที่7เขาบอกว่าเสียงลูกบาสในโรงยิม นะ เรื่องลึกลับ เรื่องนี้ เป็นฝันร้ายของนักเรียนที่เป็นเวรเก็บอุปกรณ์กีฬาจริงๆเพราะบางครั้ง ที่เห็นคนยังเตะบอลหรือเล่นบาส ที่โรงยิมอยู่คนเดียวจนผิดสังเกตพอลองสังเกตดูดีๆ จะพบว่าที่เล่นอยู่ไม่ใช่ลูกบอล แต่เป็นหัวของเขาแต่เองต่างหาก ในรูปเขาก็จะเป็นสนามบาสเฉยๆเป็นโรงยิมนะ เรื่องนี้ผมก็เคยได้ยินแบบมันเป็นเรื่องที่แบบอ้างอิง มาจากหลายๆแหล่งนะฮะอย่างเช่นผีหัวขาด อะไรเงี้ย แบบเกิดอะไรบางอย่างทำให้ผีหัวขาดให้เป็นกลายเป็นผีหัวขาดแล้วก็แบบ มาเล่นลูกบอลเล่นอะไรหรือบางที มันจะมีอยู่เรื่องนึงที่ผมเคยได้ยินก็คือ ผีหัวขาด มันวิ่งมาพร้อมกับเดาะหัวไปด้วยนะฮะ อันนี้ผมเคยได้ยินไม่รู้มาจากเรื่องไหนนะไม่รู้จากที่ไหนเหมือนกัน น่าจะจากในไทยนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะแบบอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องแต่งก็ได้นะแบบว่า มีผีหัวขาดวิ่งตาม จักรยานแล้วก็เดาะหัว ตามมาด้วยอะไรเงี้ยนะอันนี้โคตรหลอนเลยนะฮะ โอเคเรามาสรุปกันแล้วกันนะฮะ7เรื่อง7นะฮะ7เรื่องลึกลับในโรงเรียนญี่ปุ่น7เรื่องที่เล่ามาข้างต้นนั้น นี้เป็นเรื่อง ที่นิยมเล่ากันมากที่สุด นะฮะทั้งนี้อาจ มีบางเรื่องที่แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ แต่เรื่องดังๆยังเหมือนเดิมเช่นผีฮานาโกะซังบันได13ขั้นหรือหุ่นวิชากายวิภาคเป็นต้น ก็นับเป็นเรื่องน่าสนใจ ที่เด็กๆญี่ปุ่น ยังคงเล่าต่อๆกันมารุ่นต่อรุ่นนะฮะหรืออาจเป็น เรื่องที่ผู้ใหญ่แต่งไว้หลอกเด็กเพื่อจะได้รับกลับบ้านก็เป็นได้ ถึงยังไงก็น่ากลัว อยู่ดีแล้วนะ เขาก็บอกมาประมาณนี้นะฮะ ก็เรื่องนี้ก็จบแค่นี้นะ7เรื่องเล่าสยองขวัญนะฮะเขาก็สรุปมาให้เรานะในเว็บไซต์ travel.2id.net นั่นเองนะฮะเดี๋ยว part หน้า EP หน้าเราจะ มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งจะเป็น7เรื่อง มันไม่ใช่7เรื่องเลยมันจะเป็น7สถานที่สุดหลอน เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเอามาให้ดูกันนะฮะผมได้ไปค้นหามาละ7สถานที่สุดหลอนนะ พอผมอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันขนลุกเหมือนกันใช้ได้ก็ไม่แตกต่างจากเรื่องเล่าในญี่ปุ่นเลยนะฮะ จริงๆเรื่องเล่าในญี่ปุ่นมันมีเยอะไม่ใช่มีแค่7เรื่องนะมันมีเยอะมากมีทั้งผีล่มผีลิ้นยาวผีปากฉีกแต่ว่า อันนี้มันจะเป็นเรื่องเล่าในโรงเรียนไงถ้าเป็น ผีประเภทอื่นๆมันจะเป็นผีที่อยู่ภายใน นอกโรงเรียนก็คือมันจะกว้างไกลไปมากกว่านี้นะฮะแต่ ผมก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลเรื่องหลอนนอกโรงเรียนไงเราหาเจอแค่เรื่องภายในโรงเรียน เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาเว็บไซต์อื่นมาอ่านให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันใน EP หน้านะฮะ โอเคไว้เจอกันใหม่นะช่วงนี้นะฮะ ฝนตก ก็ไปไหนมาไหนอย่าลืมกางร่มนะอย่าลืมใส่เสื้อกันฝนเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะฮะ ก็ช่วงนี้ก็มีคนเป็นไข้หวัดใหญ่กันเยอะพอสมควรนะ อาจจะพ้นโควิดมาแล้วแต่ก็จะเป็นไข้หวัดทางน้ำกันนะฮะ อย่างที่มีใครบางคนเคย เขาเรียกอะไรนะ ทำนายไว้อะช่วงนี้ก็จะมีไข้หวัดทางน้ำใช่ไหมประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าใช่หรือเปล่านะฮะ ดมยาดมสดชื่นนะฮะ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์นี้ไปแล้วเนาะ travel.2d.net นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องหนูการของเรานั่นเองนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะ EP หน้าเราคิดว่าน่าจะมาทำต่อนะฮะช่วงนี้ขอพักจากการเล่นเกมมาลองฝึก อ่านหนังสืออ่านเรื่องหลอนๆหรือทำคลิปเกี่ยวกับการเล่าเรื่องแบบนี้บ้างดีกว่า เพราะผมรู้สึกว่าผมอยากได้ไมค์ใหม่มามากเลย นะฮะ ผมมีไมค์ตัวหนึ่งที่ผมอยากได้นะฮะ เสียงหลงเนี่ย <coughs> ไมค์ตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ ราคาก็ พันต้นๆ ถ้าได้ส่วนลดมาหน่อยมันก็น่าจะถูกเหลือสัก 800-900 นะฮะ มันเป็นไมค์ยี่ห้อ เมาโน่อะมันชื่อแบรนด์เมาโน่ แล้วคือมันจะมีฟังก์ชันแบบว่า อะไรอะปรับแสง RGB ได้ด้วยแล้วก็ ก็นะกดเพื่อมันจะมีฟังก์ชันแบบ กดอะไรนะ มีกดปิด มิวไมค์กดปิดฟังก์ชัน ตัดเสียงรบกวนด้วยอะไรด้วยนะ อยากได้เมาไมค์รุ่นนี้มากจะเมาทำไมวะเนี่ย โอเคพูดลิ้นพันรู้สึกอยากเลยอยากกินข้าวอิ่มด้วยตอนนี้ ก็เลยพูดติดๆขัดๆต้องขออภัยนะฮะไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะ เดี๋ยว EP หน้าจะมา อ่านเรื่อง สถาน ที่สุดหลอนแล้วกันนะฮะ มันจริงๆมันมี เรื่องนี้ด้วยนะ13ตำนานเมืองเนี่ยเดี๋ยว คุณผู้ชม จะเอาแบบไหนเดีย ระหว่าง13ตำนานเมือง เรื่องผีญี่ปุ่นสุดสยองนะหรือจะเอาเรื่อง7สถานที่ ของประเทศอะไรนะมาเลเซียดีไหมหรือยังไง นะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะถ้าดูจบมาถึงตอนนี้นะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพูดตลอดแต่ก็ไม่จบสักทีอ้าวจะเวนั้นอีกแล้ว โอเค ตัดคลิปเลยแล้วกัน
It's not a game, it's a rage thing.